ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
นก สินจัยเคลื่อนไหวล่าสุดหลังแฟนคลับประกาศเลิกติดตาม ปมออกตัวแรงแทนเพื่อน ม้า อรนภา เหมี่ยว ปวันรัตน์ จากกรณีดราม่าเรื่องการแสดงออกเรื่องการเมืองของม้า อรนภาและเหมี่ยว ปวันรัตน์ ซึ่งล่าสุดนั้นสาวนก สินจัยเปล่งพานิชก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพดอกไม้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม้า อรนภาและเหมี่ยว ปวันรัตน์หลังกับเจอดราม่าอย่างหนักหน่วง ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้นั้นทางด้านนก สินจัยนั้นก็เจอถล่มด่าและถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียล และล่าสุดทางด้านนก สินจัยก็ได้ออกมาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์โดยเป็นรูปภาพของตนเองพร้อมกับข้อความรักชาติศาสตร์กษัตริย์ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นการประกาศจุดยืนของตนเองอย่างชัดเจน